สวัสดีครับผมอาจารย์เทพมังกรทองอภิมหาเศรษฐีวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของดวงในช่วงเดือน กรกฎาคมตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับท่านที่เกิดในราศี ในราศีเมษแต่ก่อนอื่นได้ฝากนิดนึงสำหรับท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์เทพมังกรทอง อภิมหาเศรษฐี ก็ add ไลน์ ไอ ดี มากันที่เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ละขา ตามนี้เลยตามนี้เลยนะแล้วอาจารย์ดูดวงแบบถอดไพ่ยิปซีค่าครูก็ตามศรัทธาอืมอ้าวหลังจากนี้เราว่ากันเลยสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษ นิสัยใจคอเป็นยังไงท่านที่เกิดในราศีเมษก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามเมษายนจนถึงสิบสามพฤษภาคมนะสำหรับชาวราศีเมษเป็นชาวราศีแห่งความจริงใจนะเป็นชาวราศีแห่งความเขาเรียกว่าไม่เอาเปรียบคน เป็นราศีแห่งความน่ารักน่าใคร่ที่ราคาเป็นอย่างนี้นะ เป็นคนกระตือรือร้นแล้วทำอะไรที่ไม่หวังที่จะให้ใครมาชื่นใครมาชมเพราะอะไร ถ้าอยากทำคือทำนะไม่ต้องมาหือไม่ต้องมาอือเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นคนที่ทะเยอทะยานนะทุ่มเทกับสิ่งที่ต้องการสมมติว่าอยากได้บ้านภายในห้าปีเนี่ยเขาจะเอาจนได้เลยนะสำหรับชาวราศีนี้มีเป้าหมายระหว่างทางตลอดนะถามว่าดีไหมมีทั้งคนเขาเรียกว่า มันก็ไม่ได้หมายความว่าเมษทั้งหมดจะเป็นแบบนี้นะ บางท่านก็อาจจะฮานะแล้วชาวชาวราศีเมษเป็นคนที่ถ้าถ้าถ้า ชาวเมษเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่พออกไม่พอใจถือว่าดื้อไหมคือแม่งดื้อคือดื้อแข็งโป๊กอะดื้อแข็งปังอะไม่รู้จะพูดยังไงนะเอาจริงเอาจังกับทุกเรื่องนะใส่ใจทุกรายละเอียดเป็นแบบนี้บ้างานบ้าเงินบ้าจนป่วยนะทำการกันจนป่วยนะแล้วก็เเขาเรียกว่า มักจะได้รับความเดือดร้อนจาก จากคนรอบข้างนะเมื่อกี้อาจจะได้ยินเสียงลูกเทพอยู่นะกำลัง โหยหวนครวญครางนะแล้วเรื่องของการค้าการขายใจใหญ่ใจโตนะสำหรับชาวราศีเนี่ยเขาเรียกว่าขายไปแจกไปขายไปให้ทิปไปเป็นงี้นะชอบอิสระชอบความเป็นส่วนตัวไม่ยึดติดไม่ยึดติดอะไรทั้งสิ้นสบายสบายนะมึงจะมีเมียกี่คนสามคนอ่ะเรื่องของมึงไม่เป็นไรเดี๋ยวกูหาผัวเพิ่มเป็นอย่างนี้นะสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องของการเจรจาก็ถือว่าเจรจาเก่งแต่อารมณ์ค่อนค่อนค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงนะบางครั้งเอาใจไม่ถูกเหมือนกันนะชาวราศีเมษเนี่ยนึกอยากจะนึกอยากก็ก็ก็กินนึกไม่อยาก ก็ขายออกเป็นอย่างนี้นะอยู่ๆก็เป็นอย่างนี้นะแล้วเรื่องของความรักสะอาดชาวราศีเมษนิสัยเหมือนเด็กๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่านิสัยเหมือนเด็กพออายุหกสิบยังเหมือนเด็กอยู่ไหมก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่นะยังอยากจะเล่นอยากจะเห็นสิ่งอยากอยากเล่นดอกไม้อยากเห็นอะไรที่มันเหมือนเด็กๆอ่ะนะถ้าเกิดเปรียบเทียบนักการเมืองถามว่าใครที่นิสัยคล้ายๆเด็กถามว่าพี่ตู่พี่ตู่นี่ก็นิสัยเหมือนเด็กนะขี้งอนกันนะไอ้คนเนี้ยนะพี่ตู่เราเนี้ยนะแล้วมีใครอีก ชาตินชาตินชาติชัยชุนวันนะแอดคาราบาวนี่ก็โอเคเป็นผู้ใหญ่จริงแต่ก็นิสัยเหมือนเด็กชอบเล่นชอบขับรถชอบอะไรที่อะไรที่จินตนาการสูงๆเนี่ยจะเป็นแบบนั้นนะแต่พี่ตู่เนี่ยรู้สึกว่าแม่งงงๆระหว่างผู้ใหญ่กับกับเด็กอาจารย์ยังอย่าไปยุ่งกับแกดีกว่าวะเดี๋ยวแม่งชุลมุนวุ่นวายอ้าวนะแล้วก็เรื่องความรักชอบไว้ใจคนง่ายแล้วจะเจ็บเรื่องความรักค่อนข้างบ่อยนะสำหรับชาวราศีนี้นะเอ่อจำไว้เลยว่าชาวราศี ชาวราศีเมษเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นนักแก้ปัญหาด้วยธรรมชาติอยู่แล้วนะนะ แล้วเขาพยายามจะเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ก้าวหนึ่งเสมอ ไม่มีปัญหาอะไรนะเวลาโมโหหรือน้อยใจเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าไม่ค่อยพูดออกมาบางครั้งเขาเรียกว่าจะพูดยังไงดีอะ เออ ไม่ค่อยใส่ใจอะไรมากมายเผลอเลอเขาเรียกว่าเผลอไผลลืมเอ่อลืมดูแลคนรอบข้างไปนะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือแม่คนรักเป็นแบบนี้นะ ควรจะเริ่มควรจะเพิ่มเรื่องของความใส่ใจเข้าไปอีกสักหน่อยหนึ่งสำหรับชาวราศีเมษแต่อนาคตชาวราศีเมษถ้าทำมาหากินแล้วทำธุรกิจดีๆอาจารย์บอกเลยว่าสุดท้ายจะเริ่มจะรวยแล้วขาเอาตามนี้ก่อนแล้วกันแค่นี้เอาหลังจากนั้นหลังจากนี้อาจารย์ก็พูดถึงเรื่องอะไรที่ขา การพยากรณ์ไพ่ขึ้นมาดีไหมแฮงแมนใบแรกเลยระวังเรื่องสุขภาพนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตามเข่าตามข้อตามกระดูกนะ เอ่อบางคนอาจจะอยู่เฉยๆแล้วพอเข้าส้วม เข้าคลิปมามึงก็พูดเรื่องส้วมเลยอาจารย์เทพอาจารย์เคยเจอประสบการณ์อาจารย์ไม่เข้าใจว่าไอ้ที่แม่งกด กดน้ำให้มันไหลลงไปในส้วมทำไมมึงต้องให้เอิมยังไงดีวะบางคนอาจจะล้างล้างเสร็จแล้วใช่ไหมถึงจะกดแต่อาจารย์เนี่ยติดคือไม่อยากเห็นของตัวเองอ่ะก็อยากจะกดแม่งเลยแต่มันไปอยู่ข้างหลังเนี่ยบางครั้งมันมันเคล็ดนะที่ละขาใครที่แม่งออกแบบออกแบบส้วมตอนกดเนี่ยขอให้ออกแบบข้างๆมือได้ไหมเส้นเอ็นมันเยอะนะอืมเอาอย่างนี้นะระวังเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวระวังเรื่องของข้อต่อนะระวังเรื่องของโรคผิวหนังด้วยเอาแค่นี้ละกันขึ้นมาใบแรกถือว่าเออเป็นไพ่ถามว่าโอเคไหมแต่ระหว่างทางบอกได้เลยสิบไม้เท้าสิเออสิบเหรียญสี่ไม้เท้าดีไหมดีมีไพ่โชคไพ่ลาภใครอยากได้บ้านใครอยากได้ที่ช่วงนี้จะประสบความสำเร็จนะบางคนทำงานอยู่ที่ต่างประเทศจะส่งเงินมาปลูกบ้านให้พ่อให้แม่สำเร็จ สำเร็จอาจารย์บอกงี้ดีกว่านะไพ่ติดกับไพ่ The World เลยถามว่าดีไหมโอ้ดีเรื่องประเสริฐศรีอาจารย์เห็นไพ่ดีๆนะโอ้มันทำนายง่ายแล้วมันรู้สึกว่ามันมีพลังอะแต่พอเจอดาบขึ้นมาเงี้ยโอ้โหเฮียพลังมันหดหายไม่รู้ว่ายังไงนะบอกเลยว่าชาวราศีเมษดีอ่าดีมากด้วยและไพ่สิบเหรียญขึ้นมาในตำแหน่งของอะไรตำแหน่งของบริวารโอ้โห มันหมายความว่ายังไงอาจารย์เทพอาจารย์กำลังหมายความว่า ถ้าวันนี้สิบเหรียญขึ้นตำแหน่งนี้ลูกน้องบริวารจะให้ความร่วมมือจนจนเขาเรียกว่าหาเงินหลักสิบล้านร้อยล้านเนี่ยแม่งหาได้สบายอยู่แล้วสำหรับชาวราศีเนี่ยนะเอ่อแต่ก็มีเรื่องระวังเกณฑ์ข้าวของเสียหายด้วยนะมีตึกถล่มหรือไม่ ถ้าตีในเรื่องบวกก็แปลว่าใครที่ทำธุรกิจรับเหมา ใครที่ทำสร้างบ้านใครที่เรโนเวทบ้านใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับพวกการปรับปรุงพวกเนี้ยดีเพราะอะไร เพราะตึกถล่มแม่งก็ต้องซ่อมตึกใช่ไหมธุรกิจเกี่ยวพวกรับเหมาจะดีมากนะมีเกณฑ์เดินทางไกลต่างประเทศหรือไม่ก็เดินทางอยู่ในต่างประเทศหรือไม่ก็เขาเรียกว่าต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนร้านเปลี่ยนสถานที่นะย้ายภูมิลำเนาเป็นอย่างนี้ที่ละขานะที่ผ่านมาบอกได้เลยว่าชาวราศีเมษคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองเพราะอะไรนี่แม่งท่วมนี่ท่วมที่ละขา จะพูดไงดีเนี่ยนะแต่ถามว่าโอเคไหมเด่นเด่นมากๆเลยเป็นเรื่องของต่างประเทศแล้วก็เป็นเรื่องของการทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับช่องนะเป็นอย่างนี้นะ บางคนมีผัวอยู่ต่างประเทศนะรอวีซ่ารอกินกงกินการ์ดช่วงนี้บอกเลยว่าถ้าทำดีๆสำเร็จ สำเร็จทีละขานะไพ่ถือว่าโอ้โหเถิดเทิงอ่ะสบายมากนะแต่ในเรื่องของความรักอาจารย์ก็ขอบอกว่า ถ้าวันนี้ใครโสดแล้วได้พิษเพ่งเลงแลตรงฟ้ากระแชงตะแคงคอยดูตักรูแพงใช่ไหม เออถ้ามีคนเข้ามาชอบเข้ามาพิษเพ่งเราเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่า โอ้เลิกกับผัวมานานแล้วสามปีแล้วแต่ก็รู้สึกว่าแห้งบ้างไม่แห้งบ้างช่วงนี้ไม่แห้งแล้วนะจะมีเด็กเข้ามาลดเลี้ยวเขี้ยวพาเรานะบางคนอาจจะรู้สึกว่าสามปีแล้วอ่ะไม่อยากปิดปิดประตูแม่งเลยแล้วกันไม่อยากได้ผัวแล้วรักษาเพศพรหมจรรย์แต่พอทะลุสามปีครึ่งรู้สึกว่ามันเริ่มมีอาการใช่ไหม อยากกลับมามีคู่เหมือนเดิมนะในช่วงนี้ชาวราศีเมษถ้าได้คู่เป็นคู่อายุน้อยกว่า อายุน้อยกว่าหมายความว่าไงก็อายุน้อยกว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้ปีเนี่ยสี่สิบ สี่สิบห้าน้อยกว่าหมายความว่าสี่สิบสี่นะไม่ได้หมายความว่าอายุสี่สิบสี่จะไปล่อเด็กอายุสิบหกอย่างนี้คุกที่ละขานะอันนี้อาจารย์อันนี้อาจารย์บอกว่าคนที่โสดจะได้กินเด็กอืมใครอยากกินเด็กใครชอบเคี้ยวเด็กก็จัดกันไปละค่ะนะเด็กเนี่ยกำนี้กำลังมันดีไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะเป็นอย่างนี้ความรักถามว่าโอเคไหมถือว่าก็ถือว่าโอเคแต่ถามว่ามันมีเป็นเป็นคู่แบบต้องแต่งงานอะไรเลยไหมยังไม่จำเป็นคบกันไปก่อนถ้าอยากถ้าหิวก็กินนะถ้าหิวก็กินส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วไม่มีอะไรนะถ้าวันนี้ ถ้าวันนี้มีครอบครัวขึ้นเสาลงเรือนเสร็จใช่ไหมไม่มีอะไรให้ระวังนะไม่ได้หมายความว่าจะพูดอะไรก็ได้จะปากหมาไงก็ได้ไม่ใช่นะจ๊ะขาอาจารย์หมายความว่าชีวิตค่อนข้างเรียบง่ายถือไปใน A เอ่อ O เออเขาเรียกว่าอะไรเอ่อแนวโน้มไปในทางที่ดีเพราะอะไรไพ่สิบเหรียญขึ้นมาติดเลยนะถือว่าดีไหมดีเลยประเสริฐศรีการเงินจะดีขึ้นและจะมีเวลามากขึ้นนะที่ผ่านมารู้สึกว่ามันเหนื่อยๆหน่อยนะสำหรับชาวราศีเนี่ยเพราะอะไรทุ่มเททำงานจนเปื่อยแล้วเอาเงินให้ใครให้หมอนะหมอก็สบายไปซิอืมนะถามว่าหมอเหนื่อยไหมหมอแม่งเสี่ยงมากบอกเลยว่าในโรงพยาบาลมีแต่เชื้อโรค หมอเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าเป็นด่านหน้าเป็นด่านหน้าเลยนะถ้าเกิดพูดถึงประเทศอะนะเป็นแนวหน้าแนวรบหน้าถามว่าโอเคไหมสุดท้ายก็เราดูแลสุขภาพตัวเองดีกว่านะถามว่าเอาเงินให้หมอดีไหมไม่ดีหรอกเอาเงินไว้กินขนมดีกว่านะอ้าวตามนี้แล้วกันก็คงจะไม่มีแล้วสรุปแล้วก็ ระวังข้าวของเสียหายแต่ธุรกิจที่ตรงข้ามกับข้าวของเสียหายตึกถล่มเนี่ยมันเป็นธุรกิจของการก่อสร้างนะมีไพ่สิบเหรียญถามว่ามีโชคมีลาภไหมเดอะวิวเป็นไพ่โชคไพ่ลาภถ้างวดนี้ ถ้างวดนี้แทงหวยเล่นลอตเตอรี่หวยฮานอยหวยเขมรหวยอะไรก็แล้วแต่รวยบอกได้เลยว่ารับเงินเขาเรียกว่าเงินก้อนใหญ่แล้วขาระวังเรื่องของสุขภาพนะสรุปแล้วเป็นแบบนี้อืมเอ่อแล้วก็เรื่องของธุรกิจที่อยู่ต่างประเทศถามว่าดีไหมดีใครที่ทำงานด้วยให้หาเวลาบางส่วนหลังจากเลิกงานทำธุรกิจบอกได้เลยว่าถ้าเกิดทำช่วงนี้โอ้โหช่วงปลายปีเนี่ยเงินทองมาถล่มทลายแล้วขาธุรกิจที่ทำอยู่ต่างประเทศถามว่าดีไหมดีเลิศประเสริฐศรี นะก็คงจะไม่มีอะไรแล้วหลังจากนี้อาจารย์ขอพูดถึงเรื่องอะไร อาจารย์ขอพูดถึงถึงเรื่องเอ่อใครที่ขายอยากจะขายบ้านขายช่องแล้วไม่มีที่ลงใช่ไหมไม่มีที่โฆษณาเอามาลงไว้ที่เพจของอาจารย์บ้านที่ดินมหาเศรษฐี อีกครั้งนะครับบ้านที่ดินมหาเศรษฐีเอาไปลงเสียตังค์เปล่าฟรีนะ <coughs> เพจนี้อาจารย์ <coughs> อาจารย์จะไม่เก็บตังค์สักกะหลึงอาจารย์จะเก็บไว้ให้พวกเราทำมาหากินกันนะ บางคนมีบ้านมีที่แต่ไม่กระแสเงินสดไม่หมุนเลย ช่วงเศรษฐกิจไม่ดี กะว่าจะขายบ้านแดกสักหน่อยขายลำบากนะทำไมพี่ป้อมถึงสะสมนาฬิกาเพราะนาฬิกามันขายง่ายนะลองต่อไปก็ไม่ต้องสะสมแล้วที่ดินนะเพราะว่าอะไรภาษีก็โดนใครอยากจะขายที่ดินอยากขายบ้านอยากขายช่องใครอยากขายรีสอร์ทใครอยากเซ้งอะไรก็แล้วแต่เอาไปลงที่บ้านที่ดินมหาเศรษฐีของอาจารย์เทพนะเป็นของอาจารย์ก็จริงแต่ทำไว้ให้พวกเราทุกคนนะพวกเราก็ควรจะแชร์ด้วยทีละขาจะได้มีคนเห็นเยอะแยะนะบ้านที่ดินมหาเศรษฐีเอาไปลงรูปให้ชัดราคาให้ชัดพิกัดภูมิศาสตร์ติดต่อได้ยังไงถ้าใครขายไม่เก่ง เอามืออาชีพเข้ามาช่วยนะเอาในหน้าที่เขามีฝีมือมีความชำนาญเอาเข้ามาช่วยแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์กันอย่าอย่าเอาเปรียบกันทีละขานะทำอะไรถ้าเราไม่เอาเปรียบเขานะยังไงก็มีแต่ความเจริญ ถ้าเราเป็นนักธุรกิจเราคงไม่อยากทำธุรกิจกับคนที่เอาเปรียบคนถูกไหม อ่ะตัวนี้ก็แล้วกัน ครับอ้าวหลังจากนี้อาจารย์ก็พูดถึงเรื่องอะไรจัดการจัดบ้านการจัดบ้านต้องจัดแบบไหนต้องจัดแบบไหนการจัดบ้านอ่าอันดับแรกเลยง่ายๆสั้นๆนะไม่พูดอะไรเยอะเข้าไปกลางเดินกลางบ้านหรือกลางห้องเราก็ได้ กราบสามครั้งขอบคุณขอบคุณทุกอย่างรู้สึกรู้สึกเอ่อรู้สึกมีความสุขกับอะไรน้ำไหมตอนที่มันไหลไหลมากระแทกหัวเราเนี่ยตอนที่เราเหนื่อยๆกลับมาจากที่ทำงานเนี่ยขอบคุณน้ำขอบคุณฝักบัวไหมโอ้โหมันทำให้ร่างกายเราได้ปรับอุณหภูมิอยู่ที่อุณหภูมิที่ปกติปกติแล้วก็นอนหลับสบายขอบคุณห้องครัวเปล่าที่ได้ฉันได้ทำอาหารให้กับลูกๆได้กินขอบคุณโซฟาไหมบางครั้งถ้ามันยากฉันก็ใช้โซฟาช่วยนะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเราขอบคุณหลังคาขอบคุณแม่ไปเถอะนะคำว่าขอบคุณเท่าคนกตัญญูคนกตัญญูจะประสบความสำเร็จทุกคนเป็นแบบนี้เสมอนะเอาตามนี้เท่านี้หรือว่าไหว้พระอะไรก็แล้วแต่บทสวดของใครของมันก็ว่ากันไปหลังจากนั้นคือการจัดบ้าน การจัดบ้านที่ดีคือเอาของออกไปให้แยะที่สุด สังเกตดีๆว่าบ้านมหาเศรษฐีบ้านคนรวยของไม่แยะ แต่ลองเข้าไปดูในสลัมเข้าไปดูในบ้านที่มีแต่ของเก่าเต็มไปหมดนั่นคือมันบ่งบอกให้เห็นเลยว่ามันมีความแตกต่าง ถามว่าทำไมเขาต้องโกยขึ้นเพราะบ้านเขาโล่งไงเอาไว้เอาไว้โกยเงินโกยทองอย่างเดียวไม่ต้องสะสมหม้อไม่ต้องสะสมกะละมังไม่ต้องสะสมถุงพลาสติกนะขวดพลาสติกพลาสติกไม่สะสมนะแต่ถ้าเกิดไปดูตามอ่าไม่ได้บอกว่าสลัมไม่ดีนะเพราะว่า แต่มันก็ไม่ดีจริงๆอ่ะถ้าเลือกได้คงไม่อยู่สลัมกันหรอกนะไปดูดิมันจะมีถ้วยถังกะละมังหม้อถุงพลาสติกอะไรก็แล้วแต่ที่แบบควรจะทิ้งแต่ก็ไม่ทิ้งเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะพวกนี้ถือว่าเป็นคนหวงของถามว่าดีไหมถ้าวันนี้เราหวงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลพระเจ้าก็ไม่ให้เราเหมือนกันก็จะหวงเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นของที่ไม่ได้ใช้ เอาไปวางไว้หน้าบ้าน แล้วคนเก็บของเก่าไม่เห็นเขาก็เก็บไปแล้วทำไงเอาไปใช้ก็ได้หรือเอาไปขาย แล้วเขาก็ได้สตังค์มาใช่ไหมบ้านเราก็โล่งพอบ้านโล่งไปไงการเงินการทองก็วิ่งมาหาเราโชคลาภบารมีวิ่งมาหาเรา ทำแบบนี้ดูที่รักขาอย่าไปงกอย่าไปเขียบนะจำไปเลยว่าโลกใบนี้เกิดการไหลเวียนอยู่ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าเมื่อไหร่เราให้ไปเดี๋ยวจะวิ่งกลับไม่ต้องไม่ต้องรู้หรอกว่ามันจะกลับมาวิธีไหนแต่มันจะมาหาเราแน่นอนแล้วมาแบบมหาศาล มาแบบแย่นะ ให้ไปเถอะอย่าไปงกอย่าไปเขียม อะไรที่ไม่ได้ใช้มันทำหน้าที่ของมันเสร็จแล้วนะเอาให้มันไปทำหน้าที่กับคนอื่นต่อไป เอางี้นะเป็นอย่างนี้นะที่ละขาเอาตามนี้หลังจากนั้นเรื่องการคมนาคมในบ้านต้องดีเดินต้องโล่งตรงบันไดควรมีไฟทุกจุดเพราะอะไรมันเสี่ยงต่ออันตรายอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์อันนี้เป็นเรื่องของสถาปัตย์เป็นเรื่องของ interior ที่ละขานะไอ้ส่วนเรื่องคงเรื่องคานไอ้พวก ธรณีประตูถ้ามันดีไม่ดีไอ้พวกนี้เราก็รู้อยู่แล้วถ้าเดินสะดุดบ่อยอ่ะมันดีไหมแม่งไม่ดีหรอกนะก็ลองดูแล้วกันว่าจะปรับยังไงโดยที่ไม่ต้องทุบจะได้ไม่เสียสตางค์ ลองปรับแบบนี้ดูอ้าวก็คงจะไม่มีอะไรแล้วหลังจากนี้เอ่ออาจารย์ขอพูดถึงเรื่องอะไร สำคัญมากๆเลยถ้าวันนี้ปรับบ้านปรับช่องเสร็จมีเวลาใช่ไหมพากันไปเที่ยว เที่ยวที่ไหน ที่ไหนก็ได้ไปเที่ยววัดไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวภูเขานะแต่ถ้าเกิดหิวอยากกินอะไรเปรี้ยวๆปากถ้าผ่านพุทธมณฑลสายสองนะแวะร้านมามาแซ่บทำไมอาจารย์ชอบชื่อนี้เพราะว่ามาแล้วแซ่บ อาจารย์มานั่งกินมาแล้วถามว่าเลิศเลอไหมโอ้อร่อยอร่อยละขานะแล้วก็มีแบบออนไลน์ด้วยใครส่งส่งแบบ Delivery นะเป็นแบบนี้นั่นรสชาติถามว่าโอเคไหมโอ้โหเข้าปากเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกปุ้งเกิ้งเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนเรากำลังอยู่กำลังเอ่อความเสียวเนี่ยเหมือนกับเราแก้ผ้าโดดมาจากหอคอยนาฬิกาที่อังกฤษอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเลยมันมีความเผ็ดความเสียวความมันขนาดนั้นอ้าวเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวยาวเหยียดอันนี้เรื่องสำคัญที่สุดเลยคือเรื่องอะไร ถ้าวันนี้อยากเปลี่ยนฐานะทางการเงินให้ได้ผลและวิธีที่ง่ายที่สุดและได้ผลที่สุดเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาวที่ราคานะ เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาวทำไมอาจารย์ถึงให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์บางคนทำธุรกิจแล้วเจ๊งบางคนมีเงินเข้ามาแต่เก็บเงินไม่อยู่ บางคนหาเงินยากหาเงินเย็นเกิดอะไรขึ้นลองเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาวดูนะ แล้วทำไมต้องกระเป๋าสตางค์ทรงยาวอาจารย์ขอเล่าแบบนี้ดีกว่ามันเกิดขึ้นกับอาจารย์อาจารย์สามารถหาเงินหลักแสนได้ต่อเดือนภายในสิบเอ็ดภายในสิบเอ็ดเดือนหลังจากได้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวมาแล้วหาเงินปีหนึ่งได้หลักล้าน ต่อปีเกิดขึ้นเกิดขึ้นได้ยังไงจะมีสตอรี่เล่าให้ฟังนะระหว่างทางอาจารย์เจออะไรมาบ้างกว่าจะหาเงินได้หลักนี้กับกับเพื่อนคู่ใจกระเป๋ายี่ห้อสุพิทยาได้ปลุกเสก ทำพิธีมาเรียบร้อย เฮ้ยชื่นใจนะคะ กระเป๋าสตางค์ทรงยาวมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอเล่าแบบนี้ละกันสมัยตอนที่อาจารย์เล่นเล่นดนตรีอยู่แถวสีลมใช่ไหม แยกอังรีดูนังสีลมคนรู้จักแยะหน่อย การทำงานของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ต้องนั่งรถต้องนั่งรถตู้ใช่ไหมจาก นั่งรถตู้จาก จากแฟชั่นไอแลนด์ไปลงที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนรถไฟฟ้าที่สยามจากสยามไปลงศาลาแดงชีวิตวนเวียนอยู่แบบนี้ สิบปีเต็ม เล่นที่นั่นสิบปีเต็มอาจารย์เล่นอยู่ร้านรถเฮาส์อ่าบาร์บีคิวนะอยู่ อยู่ตรงแยกอังรีดูหนังเลยอ่ะไม่ได้อยู่กลางสี่แยกนะอยู่ข้างอยู่แยกอ่ะไม่รู้เรียกว่าอะไรเป็นมุมมุมนึงอ่ะอยู่ฝั่งเอ่อฝั่งเอ่อฝั่งสีลมอ่ะฝั่งพัดโพฝั่งธนิยะไม่รู้แม่งเรียกว่าอะไรเรียกยากนะอืมอาจารย์เล่นอยู่ที่นั่นชั้นหนึ่งอ่าเป็นอาหารเอ่อเป็นรสชาติแบบอเมริกันนะอเมริกันเม็กซิกันมันจะมีพวกอาหารเนี่ยจะมีเทรนด์ของมันอยู่ว่าอาหารแบบนี้มาปีนี้มาเฮ้ยปีนี้ เกี่ยวกับสุขภาพมาปีนี้ความเผ็ดมามันเป็นแฟชั่นของมันแล้วร้านเนี่ยอาหารค่อนข้างหนักอาหารไทยก็มีนะกุ๊กก็เขาเรียกว่าโอ้โหครบถ้วนชั้นหนึ่งเป็นรีสอร์ทชั้นสองเป็นงานสัมมนาชั้นสามเป็น sport bar ชั้นสี่เป็นอาณาจักรของอาจารย์เทพมีอยู่หน่อยเดียวอะเอาไว้สูบบุหรี่เอาไว้เอาไว้เซิร์งกัญชาเล็กๆน้อยๆแล้วก็อาจารย์เนี่ยชั้นชั้นส่วนใหญ่อาจารย์จะนั่งอยู่หลังครัวเพราะอะไรอาหารตลอดยี่สิบสี่นะเพราะว่าอะไรสนิทกับเชฟนะเชฟก็เอาของดีมาให้อาจารย์แม่งกินดีกว่าลูกค้าว่ากันเถอะนะเราอยู่หลังซอยอ่ะมันกลัวแล้วก็สนิทกันอาจารย์ก็เป็นแบบนี้เล่นอยู่ที่มาสิบปี เออแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกระเป๋าตาสตางค์สตางค์ทรงยาวอาจารย์เทพมาบ่นอะไรเนี่ย ในขณะที่อาจารย์ต้องนั่งต้องนั่งรถตู้จากแฟชั่นไอแลนด์ไปลงที่ไปลงที่ศาลาแดงไปลงที่อนุสาวรีย์ชัยใช่ไหมในช่วงนั้นบอกเลยว่าอาจารย์ต้องขอบคุณมากที่สุดในโลกคือคุณพี่ที่ขับรถตู้ให้อาจารย์ไม่ไม่ได้ขับให้อาจารย์คนเดียวนะก็ขับไปทั้งคันน่ะไปส่งทั้งคันแกเปลี่ยนเส้นทางจากแทนที่จะไปลงอนุสาวรีย์แกไม่ไปเว้ยเพราะอะไรไปไม่ได้มันเกิดกีฬาสีขึ้นไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองไม่ว่าจะเป็นสีแดงไม่ว่าจะเป็นกีฬาหลากสีนะอาจารย์ก็ไปลงลงมันก็ไปต่อไม่ได้แล้วทำยังไงอ่ะแกไปพอไปลงสาวรีย์ไม่ได้แกพาอาจารย์ไปลงที่พระรามเก้าหลังจากที่พี่รถตู้พาไปลงพระรามเก้าชีวิตอาจารย์พลิกจากหน้ามือใช่ไหมเป็นหลังมือเลยนะแล้วเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ต้องไปเปลี่ยนรถ เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ที่ใต้ถุน พระรามเก้าเซ็นทรัลพระรามเก้าแล้วอาจารย์ก็เดินเข้าไปก่อนที่จะไปทำงานใช่ไหมอาจารย์ก็ผ่านไปเนี่ยเจอร้านหนังสือ บี ทู เอส อาจารย์ก็ไปดูก็เบื่อเบื่อรู้สึกว่าไปถึงที่ทำงานแม่งก็เบื่อไปมันนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะเก้าอี้ตัวเดิมไมค์ตัวเดิมกีตาร์แม่งก็ตัวเดิม มันเหลือเวลาอยู่สักหน่อยหนึ่งอาจารย์ก็แวะไปร้านหนังสือใช่ไหมอาจารย์แวะเสร็จอาจารย์ก็ดูหนังสือหลายๆเล่มก็ไม่มีอะไรน่าอ่านก็มีอยู่บ้างแต่ที่สำคัญที่สุดไปเจอหนังสือเล่มนี้ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว ถ้ามันง่ายอย่างนั้นตามที่คุณคาเมดะจุนอิชิโร่พูด ว้าว อาจารย์คิดแบบนี้เลยอาจารย์ก็อ่านอยู่สักพักนึงประมาณสักสี่สามห้านาทีได้รู้สึกว่าอ่ะโอเคไหนลองศึกษาดูซิชีวิตแม่งไม่มีอะไรจะเสียแล้วไม่มีอะไรเสียมากไปกว่านี้แหละเงินเดือนสองหมื่นกว่าบาทนะในหนังสือก็พูดถึงเรื่องอะไรบ้าง อาจารย์ยังไม่พูดถึงเรื่องตรงนี้อาจารย์ก็ซื้อหนังสือควักเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทให้กับแคชเชียร์ใช่ไหมแล้วก็เอาไปกลับไปอ่านที่บ้านอยู่สามรอบในใจความหนังสือที่เขียนคุณโดยคาเมดะจุนิชิโร่เขาว่ายังไงบ้างเขาบอกว่าถ้าวันนี้อยากเปลี่ยนฐานะทางการเงินให้ได้ผลที่สุดนะแล้วเขาเรียกว่าเอ่อออกมาง่ายแล้วรวดเร็วที่สุดบอกได้เลยว่าให้เปลี่ยนกระเป๋าเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวอันนี้เป็นยี่ห้อสุวิชยา สีน้ำเงินวันนี้ไม่มีโชว์แล้วเพราะอะไรแพ็คเดียวหมดแล้ว นะเพราะอะไรอาจารย์ทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยนะสวดทำพิธีเรียบร้อยเรียกเงินเรียกทองเรียบร้อยที่ราคาพลังงานเหลือเฟือเตรียมเรียกเงินเรียกทองอย่างดีนะจำไว้ว่าการเงินการทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้น ถ้าอยากประหยัดใช้ของแพงไปเลยนะยี่ห้อสุวิทยาแพงไหม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทจาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเฮ้ยแม่งลดเยอะมากเป็นอย่างนี้นะ จำไว้ว่าถ้ากระเป๋าสตางค์ทรงยาวเนี่ยคนรวยส่วนใหญ่ใช้ได้ผลเราก็ใช้ได้ผลเช่นกันทำไมอาจารย์พูดอย่างนี้ แล้วหนังสือมันเอาอะไรมาอ้างอิงคุณคุณคาเมดะเนี่ย เขาเป็นพนักเป็นเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบภาษีเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขของของประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วเขาก็สังเกตว่าคนที่มาติดต่อธุรกรรมการเงินกับเขาเนี่ย คนที่ประสบความสำเร็จในด้านการบริหารธุรกิจกับบริหารองค์กรนะส่วนใหญ่จะใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวแล้วก็เป็นกระเป๋าที่สวยเป็นกระเป๋าที่เรียบเป็นกระเป๋าหนังแท้ แล้วตัวเลขของ ผู้บริหารบางท่านตัวเลขออกมาไม่ดีคนเหล่านี้ใช้กระเป๋าทรงไม่สวยใช้กระเป๋าไม่สวยใช้กระเป๋าอ้วนบ้างใช้กระเป๋าสั้นบ้างถามว่าดีไหมไม่ดีเขาแทบจะไม่พูดถึงเรื่องสีแต่สีนี่เป็นเรื่องความเชื่อของคนไทยอาจารย์อาจารย์ได้ได้เคลียร์เรื่องสีมาแล้วเหลือไม่เกินสี่สีนะสีที่เป็นมงคลใช้ได้กับสิบสองราศีนะแล้วหลังจากนั้นเขาพูดถึงเรื่องอะไร กระเป๋าสตางค์ช่วยในเรื่องของอะไรช่วยในเรื่องของภาพลักษณ์เราด้วยนะถ้าวันนี้อยากอของที่ใช้นานๆนะทิ้งเหตุผลที่ว่ามันถูกออกไปเลยออกไปจากชีวิตเราใช้ถ้าอยากใช้นานๆใช้ของแพงไปเลย เอางี้นะแล้วกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเหมือนโรงแรมระดับซุปเปอร์ วี ไอ พี คอยต้อนรับเงินต้อนรับทองต้อนรับคนที่เรารักนะถ้าวันนี้เขามาแล้วเขารู้สึกประทับใจเขากลับมาอีกว่าเขาก็กลับมาอีกเพราะอะไรมันชื่นอกชื่นใจ มันน่าใช้อ่ะมันน่าอยู่ไม่อย่างนี้นะ แล้วถ้าวันนี้อยากซื้อกระเป๋าสตางค์ฝากคนที่เรารักสักใบหนึ่งอาจารย์แนะนำว่าเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแต่มีกฎอย่าลืมใช้กฎคูณสองร้อยเท่าให้คำนึงเรื่องกฎคูณสองร้อยเท่าเอาไว้ดีๆเพราะอะไร มันมีผลสมมติว่าวันนี้ถ้าซื้อกระเป๋าสตางค์หลักพันใช่ไหมปีหนึ่งหาเงินได้หลักแสนถามว่าพอกินไหมไม่พอกิน ถ้าอยากร่ำอยากรวยอยากทำธุรกิจง่ายลื่นเจรจาผ่านเกี่ยวเรื่องการเงินการทองใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวโดยคำนึงถึงกฎคูณสองร้อยเท่า ถ้าวันนี้ ใช้กระเป๋าหลักหมื่นเอาเอาราคาของกระเป๋า คูณกับสองร้อยเข้าไปถ้าเป็นหลักหมื่นปีหนึ่งหาเงินได้หลักล้านสบายเบือนะ
กระเป๋าสตางค์สุพิชญา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
บอกแล้วใช่ไหมว่าทำพิธีเรียบร้อย เรียบร้อยนะที่รักขาอ้าวเป็นอย่างนี้นะในเนื้อหาเขาว่าอย่างนี้แล้วอาจารย์ถามว่าอาจารย์เชื่อไหมห้าสิบห้าสิบแต่คำว่าห้าสิบก็โดนกระเป๋าไปใบละหมื่นกว่าบาทในช่วงนั้นพออาจารย์เงินเดือนออกใช่ไหมอ่านอยู่สามรอบเชื่อแล้วครับไม่ได้ไอ้เหี้ยกูเชื่อแล้วเพื่อนรักอาจารย์ต่อตัดสินใจใช้มือขวากดตัวเลขกดเงินออกมาจากตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทยออกมา หนึ่งหมื่น กว่าบาท หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวใช้ ถามว่าหลังจากซื้อกระเป๋าสตางค์แล้วเกิดรวยทันทีเลยเปล่าอาจารย์เทพ ไม่มีทางนะอาจารย์ไม่ถึงกับเฝ้ารอแต่เชื่อไหมก็รู้สึกว่าอ่ะไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ผลนะไอ้ค่าไม่ได้กูก็ได้กระเป๋าใบดีๆมาใช้ใบหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรอาจารย์ก็โอเคก็ทำงานโดยปกติทำปกติบอกได้เลยว่าในช่วงนั้นเป็นหนี้เป็นสินเยอะมาก ไม่มีเงินจะแดกที่ละขา เงินเดือนสองหมื่นบาทมึงกล้าซื้อกระเป๋าหลักหมื่นอ่ะอาจารย์เทพปัญญาอ่อนไปแล้วหรือเปล่าอาจารย์เทพ อาจารย์เป็นคนที่บอกได้เลยว่ากล้าตัดสินใจถามว่ากลัวไหมกลัวสุดๆแต่ทำไมซื้อเราเชื่อไง เราเชื่อแบบนั้นแล้วความเชื่อมันส่งผลทำให้เรามีวันนี้อาจารย์บอกเลยว่ามีวันนี้ได้เพราะกระเป๋าสตางค์ทรงยาวคุณพี่รถตู้ขอบคุณเสื้อเหลืองขอบคุณเสื้อแดงขอบคุณเสื้อหลากสีถ้าไม่มีวันนั้นก็ไม่มีวันนี้ที่ละขามันเป็นอย่างนี้สตอรี่ของอาจารย์นะมันช่วยในเรื่องของการตัดสินใจด้วยการใช้กระเป๋าดีๆสักใบหนึ่งรถดีๆสักคันหนึ่งบ้านราคาดีๆหาเมียดีๆสักคนหนึ่งหาผัวดีๆสักคนหนึ่งมันต้องตัดสินใจให้ดีแล้วอาจารย์ตัดสินใจแล้วทำทันทีเป็นอย่างนี้นะแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็เฝ้าสังเกตว่าเฮ้ยทำไม่ได้ คนบ้านมึงมันใช้กันจริงเหรอวะคนญี่ปุ่นนะอาจารย์สังเกตเฮ้ยมันใช้จริงว่ะญี่ปุ่นผู้หญิงเนี่ยใช้ปกติอยู่แล้วแต่ที่สำคัญคือผู้ชายใช้ ผู้ชายใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวทั้งเฮ้ยอัศจรรย์มันอัศจรรย์เพราะอะไรคนไทยส่วนใหญ่ใช้แต่กระเป๋าทรงสั้นใช้กระเป๋าพับเพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดแต่ไม่ใช่แต่ภาพลักษณ์ที่ดูดีแม่งคือกระเป๋าสตางค์ทรงยาวอ๋อแล้วมันทำให้ทำให้กระเป๋าเนี่ยไอ้ทำให้การทำให้เงินทองเนี่ยมันอยู่เรียบมันนอนเหยียดแข้งเหยียดขาได้สบายใช่ไหมมันเป็นอย่างเงี้ยโอ้กูกูเชื่อแล้วไอ้คำไม่ได้เชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่ซื้อมาแล้วอะสามเดือนบอกได้เลยว่าการเงินการทองอาจารย์แย่สุดๆต้องยืมเงินชาวบ้านเขาใช่ไหมยืมพี่ยืมน้องยืมหมดอะแต่เดือนที่สี่เพื่อนอาจารย์โทรมาชวนทำ YouTube อาจารย์ไม่ลังเลไม่สงสัยไม่อะไรทั้งสิ้นได้ตังค์เปล่ามันบอกได้กูทำทันทีอาจารย์ทำทันทีเดือนแรกของการทำ YouTube ไม่มีเงินเข้ามาเลย เดือนที่สองของการทำ YouTube ก็คือเดือนที่ห้าถูกไหม เดือนที่สองเงินเดือนจาก YouTube วิ่งเข้ามา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเฮ้ย อัศจรรย์อัศจรรย์คาเมดะอาจารย์ได้กับได้ค่ากระเป๋าคืนแล้วเดือนที่สอง สองหมื่นกว่าบาทเดือนที่สามการทำ YouTube เงินเพิ่มขึ้นเป็นลำดับระดับนะอาจารย์นับเลยว่าสิบเอ็ดเดือน สิบเอ็ดเดือนเงินหลักแสนเข้ามาแบบเป้งๆบอกได้เลยว่าเกินแสน เกินแสนนิดๆอาจารย์ไม่ได้นั่งนับนั่งตั้งหน้าตั้งตาคอยว่าจะได้เงินแสนเมื่อไหร่นะไม่ใช่นะอาจารย์ก็มีหน้าที่อะไรอาจารย์ก็ทำไปเรื่อยทำจนมันผลลัพธ์มันขึ้นมาเอง มันเกิดมาเองสิบเอ็ดเดือนแล้วเสถียรจนทุกวันนี้ปีนึงหาเงินได้หลักล้านด้วยกระเป๋าสตางค์ทรงยาว เพียงใบเดียวนะถามว่าต้องใบเดียวไหมใครชอบก็ซื้อสีสีเลยของอาจารย์เทพนะแต่ตอนนี้ไม่มีให้ดูสักสีที่ขามีแต่ของอาจารย์ อาจารย์กำลังจะบอกอย่างหนึ่งนะว่าบางคนไม่กล้าหลายๆท่านไม่กล้าตัดสินใจ นะถามว่าเรื่องยากไหมยากที่จะซื้อของของราคาขนาดนี้ให้กับเป็นของขวัญให้กับตัวเองอาจารย์บอกเลยว่าสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม ความร่ำความรวยเลือกคน เราไม่สามารถเลือกสิ่งเหล่านี้ได้กระเป๋าสตางค์ดีๆสักใบหนึ่งยี่ห้อสุพิชยาเลือกคนอยู่ เลือกคนที่จะดูแลเขาเป็นอย่างนี้นะการเงินการทองจะอยู่กับคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นอ่ะสุดท้ายนี้ขอให้ท่านที่เกิดในราศีเมษจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีสวัสดีค่ะ
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน